โอ้ โมแมนอันนี้น่ะ บางแนอาทิตย์แม่เห็ดนะ
แล้วขี่รถลงรถลง
โมแมน มันหัว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันสุคนเนาะมันนี่ก็ รถยางเป็น
ไป
อาย เบิ่งไงเด้อว่ามันเหยียบตะปูบ่หรืออิหยัง ยัดตะปูมันคาอยู่ เฮ็ดเจ้าสิกินเบิดห่อแล้วบ่บ่ บ่หวานจะบ่ขึ้นบ่
เนี่ย
เจ้ากินเบิดห่อนี่บ่หวานจะบ่ขึ้นบ่
เป็นไง
เอามันหลายโพด
ไม่ใช่อยู่
หืม
ใช่
ก็ฮู้อยู่ว่ามันแซ่บ อันนี้จะเป็นก็แค่
อยู่เมื่อแล้วก่อน
หืม
เห็นเราเมื่อแล้วเหรอ
อิหยัง
เมื่อ
เมื่อไหร่
เมื่อคน
ย่างมือ เมื่อใช้ ใช้ย่างมือ
เมื่อคน
เมื่อไพ่เมืองคน ให้คนน่ะ หืม หืม ยางรถหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นไหม เปลี่ยนยาง
จีน
เปลี่ยนล้อ
อืม
เปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนยาง
เป็นตีนกระจีนก็คือล่อแหละ
เออ เปลี่ยนได้ไดเปลี่ยนอยู่ไส
นั่นจะฮะ
มีบ่
มี
ล้อละถีบนะ
อืม
อืม
บกเมืองเปลี่ยนอยู่
เราก็เอาไปเปลี่ยนนะ
อ้าวเขา แล้วขี่กันอืม
อืม
แบ่งรถหนึ่งบ้าน แบ่งทุกที่
เจ้าก็เอามาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนละถีบ เปลี่ยนใส่ละถีบ
ใจดีน้ำน้องแม่ ตีนโฉมันฮะ
อืมเพิ่นหยอดจะให้แล้วซาซาลินโซ่ซิ อันนั้นยางรถไฟฟ้าบ่ ยางล้อบ่
อย่างดอย
อืมยางล้อแดงค่ะบ่ ยางล้อแดงค่ะบ่รถล้ออันล้ออันเข็นล้อแดงค่ะบ่ ยางมันบ่
Anh cái nở lột
อื ม
xe lột cái xe đó ยางนกเนี่ย
อ๋อนึกว่ายางอันรถไฟฟ้านะ
นะคะเออยางรถไฟฟ้าเลย
บ่
เราก็ใส่ยางในมันจึงบ่บ่ค่อยรั่ว
อ๋อ อืม
เวลามันรั่วแล้วเราใส่ยางในเอา
อืม
คือรถนี่ ธรรมดาซื้อมาแล้วมันบ่มียางใน เวลามันรั่วจึงใส่หมด
อืม โอ้ บอดหมดรถเรากะ ลงหมดอยู่หลุม <laughs> หักก็ มียังในกระสอบนะ นึกว่าเห็ดปวกนะ มีคนเอาเห็ดปวกมาขายอยู่บ่
อยู่บ้านมี
บ่
อยู่บ้านมีเขาขาย
อืม
โลแสนห้า
โลเซนะ โอ้ เขามาขายให้อยู่นี่บ่ หรือว่าเขามาเจ้า
เขาขายเขาขายให้แล้วบ่ได้ซื้อซ้ำกินหลายเทื่อแล้ว
อืม อืม
เมื่อยกินเนี่ย
คือจะกินอยู่ถ้ามันจุ่ม ไป
จุ่ม
บ่
มีมีมียาฆ่าหญ้าบ่อยู่ มียาฆ่าหญ้า ต้องเท่าไหร่
ยาฆ่าหญ้า
สิบ ค่าฉีดก็มีบ่ ค่าฉีดเท่าไหร่ค่าฉีด หมอมีหมอแว่น มีหมอแว่น ฮะ บ่นะเท่าไหร่จะขายแต่ก่อน
เอาบ่ลงน้ำตัวเว้น
ให้
เยอะข้างหลังน่ะ
เอา
น่ะน่ะดึงเอาแล้วน่ะมาเก็ตนะไว้
เอาดิ
เด้น่ะทั้งหัวเจ้าน่ะ อืม อืม ถุงเท่าใด
ตั้งแต่
อืมโอ้ระวังมันทับคอเลย
ถึงแห้งๆก็
เออ ยันเล็กทับคอเจ้าเนาะ <laughs> ขนมยังเฉียวทิดอ่ะ อันขนมบ่นี่เป็นชีเป็นชีนี่นะ
เหี้ยค่ะ
ฮะ
ดินปั้นบอก
ดินเบา
เออ
อ๋อดินเบา จักเนาะมึงผิด
เอาใจผมจะลองเบิ่งหน่อย
เป็นยัง
มันติดเลย
ติดเลยบ่ คือไปใส่ผมเจ้าหัน ไข่แตะเท่าไหร่อยู่นี่
ใช่ไปสิหามันมืดเลย
อืม
มันยังอยู่คน
เอาลูกเถือ เจ้าบุกินนะ แค่ยังจ้ะ
ว่า
ไก่เจ้าบ่นี่นะ งามเนาะ สองสี่หกเจ็ดโต พอดีต้มกิน <laughs> พอดีอ่อน เอาลูกถือ วางเลยฮะ
วันนี้
Ra là việc lắm không? Thằng lái ra cũng nhiều cái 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 quả nó chứ. Cái bí cái chắc cây này cây này nó thì ít nhây nó nó nó
ไก่แจ้ ติเตี้ย ตีนใหญ่ๆ เขาได้ราคาขาย ซื้อมาแบบชื่อบ่หรือว่ามัน
เลี้ยงเอา
อืม
เลี้ยงมามันใครออกมาแล้ว
อืม อือฮึ คือง่อยๆค่ะแก <laughs> กระดังก๊อกก๊อกก๊อกแค่
เป็นยังไง
แล้วเราบอก
ทำละ
เท่าใด
ไหนเตี้ย ไหน สี่สิบ
ครับนี่ฟังอ่ะ
สี่
โอเค
สี่แปด
อ่า
เสร็จเรียบร้อยจ้า อันมีล้อรถถีบอยู่บ่อยู่นี่ ล้อรถถีบนะ
รอ รอดูที
แม่น
รอดูตีมันฮะ
ตีนมันนะ ตีนรถถีบ
แบบไหน เออรถที่ไฟฟ้า
รถถีบอันรถ
รถใหญ่นี่
รถถีบอันธรรมดานี่นะ
โอเค
มันมันมีเบอร์มันสิ
บ่แม่นถีบไฟฟ้า เบอร์ยังผิดเบอร์
ติดมันเบอร์ มี
จักนิ้วยี่ยี่สิบนิ้วบ่
มีซาซี
เก้าหกตัว
แม่นเถอะ ต้องมาเบิ่งอย่าตีนมัน
มีซาซี
ซาซี
ซาสอง
ซาซีถ้าตัวตัวใหญ่นะ
เนี่ยเอ๊ะ หลบxe đạp to nhất là sao xi à? Nhây sụp là sao xi.
อืม
<laughs> ซีซาหกอ่ะ
<laughs> ตาช่างไปได้เพิ่นเอาเท่าไหร่นะกินว่าชาวหกใช่บ่
เออซาหกเมื่อเบิ่งอยู่นั่นนั่นติดมันนั่นมีเบอร์
อืม มาเบิ่งในตีนมันถ้าว่าอันนั้นเจ้าก็เอามาเปลี่ยนไปถือเอา ใส่ถุงยางดิ ใส่ถุงยางครับยามเทียนะ อืม เมื่อผัดเทียซ้ำ ยางแบนยางแบน เบิ่งเบิ่งก่อนว่ามันหัวอยู่ใส่ โอ้ โอแมนอันนี้น่ะ บางแนอาทิตย์แม่เห็ดนะ
แล้วขี่รถลงรถลง
โอแมนมันหัวแล้วบัดนี้แหละ ก็เลยเอาบางสูบไปสูบ มันเลยแตกโป้งรถ <laughs> เหลือเสื้อมาหอดเทือนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อะไรดู
ยางแบนเมื่อกี้นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนตี
เปลี่ยนยางบ่แม่นเปลี่ยนตีน
หวยรอบ
เปลี่ยนยางเรียบร้อยกี้นี่ เบิดไปสี่สิบพัน
แล้วก็เผลอ
ว่าสิไปหับน้องสาธิตเป็นยางแบนแตรนแตนแต่ เอาบางสูบไปสูบบัดนี้ ยางแตก ตับหลด ตักปัญญัง หลอกคอเลยนะลูก เบิ้งเบิ้งรถถีบเจ้านี่เบิ้ง มัน ใส่ยัง รถน้อยได้ตัวนี้นะ มีเบอร์วะนี่สาหกนี่
ก็บอกเป็นช่างเขา เขาบอกถือป่ะจ๊ะ มาแม่
เบิ้งเบิ้งมา
ฮะ
เช้า วันเช้า เช้า ยางหนายางหนาเลยค่ะลูก
เป๊ะยังไงคือบ่ได้เป๊ะมันมันเป๊ะแต่ตอนมันเป๊ะจนไม่แตะ
ไม่ได้
กูฉี่แล้ว
เอาไปส่งป้าจอยก่อน
แล้วก็เนี่ย
ฮะ เอาวังสูบไปได้ไปส่งป้าจอยก่อนว่ะ เอาไปสูบผัดยางแตกต่ำรถ เอ้าขนหัวเหรอ เนี่ยต้นไม้เสาทองแตกคักเจ้า อันนี้มันใหม่ก็แต้มแดดเปลือกทำไมเนาะ ว่าจังได้ไอ้ตูนเนี่ยโอ้ วาย เบิ่ง เบิ่ง ของแต่ห้องซื้อเพิ่นเฮ้ย มาพี่ ใส่นอ ไปใส่เบิดนี่คือเงียบแท้ หึ ไปใส่เบิดคือเงียบแท้ บรรยากาศยามแรงแรงพ่อแม่พี่น้องป้า ผักแวนพุ่นน่ะ ผักแวนก็งามใช่ ป้าเราดำเขียวเลยได้เข้านี่พ่อแม่พี่น้องเลย นี่ เนาะ เราดำได้หลายเติบเลยได้เขียวเลย เมื่อนี้กับฝนตกแห้งอยู่คือบ่มีน้ำบ่ มีน้อยเดียวเนาะ เขียวผัดยามผลยามหยังกะเขียวค่ะ ผัดยามแรงกะแห้งกะแดง ยามมันเข่ากาเข่าเคี้ยวคักเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็สีเขียวอมทุ่มคักได้พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศนี่ค่ะ เขียวยังงาม ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ตามมันนอกบ้านนาของเฮา ข้าวเขียวสะอม บรรยากาศยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศงามงามเนาะโอ้ คนเพิ่น ยังโลกาอยู่ โลกาดำหน้า แรง วันนี้อากาศดีเบิดมือแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง บดแบบบดจังหน่อยฝนจังหน่อยบดจังหน่อยฝนเนาะแบบคักอยู่มื้อนี้ บรรยากาศดีหลาย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอก คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะทองคือเก่าเนาะ บ่มีหยังหลายกระเบิงบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาของเฮาผู้ งามอหลีได้ เดี๋ยวสะทองสิไปถ่ายให้เบิ่งข้างเฮือนสะทองเนาะ แต่กี้บ่มีน้ำบัดนี้น้ำเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย <laughs> ใจสิไปอย่างนี้
เฮ้ย
ใช่แน่เกิบนั่น เบิ่งแน่เมื่อกี้หอยอันนี้นะ โอ้อันนี้คือขางเฮือนได้พ่อแม่พี่น้องเลยนี่น้ำน้องสะอันนี้ ก็ตะกี้ยามแรงบ่มีเลย โอ้ เฮ็ด อ๋อที่เฮ็ดอันนี้มันออกตอนใดอันนี้
ไอ้
นี่นะ มันจนเฒ่าเบิด
เฮ็ดเจ้านี่
อืม มันจนเฒ่าเบิดเฮ็ดบดได้ มันออกตอนใด เนาะ มันออกตอนใด บ่มีเห็ดปวกเนาะอยู่เนาะถ้ามีเห็ดปวกว่าคักก็จะ เบิ่งมื้อนั้นเขาอีแม่มาเอาทานแม่บ่ได้
โอ้ยมือนี่บ่
อืมเพิ่นเอาจนเบิดแล้วเนาะ
มาตูดนี่ยังไม่ใช่ปะเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ปะเนี่ย
แม่ตู้มาเอาเบิดเลย เอาแล้วก็บ่เอาอันนี้ไปจูดทิ่มให้เลย เอาแต่ทานอันนี้ อันนี้สิเป็นเทิงหัวเฮือนเลยพ่อแม่พี่น้อง ผักขะสะทองอันนี้ กับผักชะอมนั่นแหละผักขะก็คือผักชะอมนะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาตัด บ่ให้มันอันนั้นบ่ให้มันสูง ถ้ามันสูงมันจะเอายาก นี่มักซิดาสุก มักกะแตบ คือมักถั่วแห้นั่นเอง นี่มักซิดาสุก อันนี้อันนี้อันนี้มักซิดาสุก กินกินมักซิดาเขาก่อนเลย นอนนะ กินมักจะได้อยากคือคล้ายๆกับอันยัง เดือนเก้าเนาะ เดือนเก้าอัน เพิ่นห่อเขาประดับดินนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือท้องหัวท้องหัวเฮือน อืมน้อง ท้องหัวเฮือนสาวทอง กำลังคำผัดอันยุ่งลาย แม่สาวทองมาเอามา มาเอาจนเบิด เอาทาน เอาแล้วผักกระสอบมันถิ่มแบบสิโอ้ โทรศัพท์จะไว้อยู่ที่อ่ะ ผักบงน่ะ ผักบงแดง บไดอุด ผักคะต้นที่สอง ยุ่งว่ะ ขางเฮือนนี่ เจ้าอย่าไปเฮ็ดอยู่หันเด้อลูกยุงและลาย หมดนั่นแหละ
อะไร
บ่เจ้าหันน่ะ ยุงหลายเนาะ เจ้าไปเฮ็ดมุงไม้รถ แม่ไปแป๊บเดียว ยุงกัดเป็นตืดอยู่
ฮะ
เอาแม่ขามันน่ะ
อ่ะฮะ
ยุงลายไปหาเฮ็ดมุงไม้ ผู้ไปนั่งอยู่เตียงอยู่ยังผู้ นั่งอยู่เตียงนอกผู้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เราจบคลิปไปแล้ว สบายดีและสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อเนาะ